สวัสดีครับวันนี้โพช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปสมัครใช้บริการพร้อมเพย์นะครับของแอป mymo นะครับซึ่งเป็นแอปของธนาคารออมสินนะครับมีวิธีการยังไงนะครับตามผมมาไปชมในคลิปได้เลยนะครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับเพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่จากช่อง Rukby Variety ครับขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้โพช่อง Rukby Variety ครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนไปสมัครพร้อมเพย์นะครับโดยผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า mymo นะครับซึ่งเป็นแอปของธนาคารออมสินนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนไปสมัครโดยใช้วิธีการผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผมวิธีการนะครับเราจะต้องมีแอปพลิเคชัน mymo GSB เนี่ยของธนาคารออมสินก่อนนะครับ ครับผมหากยังไม่มีนะครับผมเพื่อนๆก็ต้องไปทำการสมัครที่ธนาคารให้เรียบร้อยนะครับหรือเปิดใช้บริการให้เรียบร้อยก่อนนะครับครับอันนี้ผมมีเรียบร้อยเราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นหน้าจอหลักครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ต้องทำการใส่รหัสผ่าน6หลักครับซึ่งก็เหมือนกับการที่เราไปใช้บริการตู้ ATM นั่นเองนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครตั้งเป็นรหัสอะไรนะครับของผมก็ตั้งเป็นรหัสของผมเองเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่รหัสสักครู่ ครับผมเมื่อใส่รหัสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันจะเข้าพามาสู่หน้าบัญชีหลักหรือหน้าจอหลักนั่นเองนะครับหน้าจอหลักนี้ก็จะเป็นหน้าจอที่แสดงโหมดฟังก์ชันต่างๆที่เราสามารถใช้บริการจากแอปพลิเคชัน mymo ของธนาคารออมสินได้นั่นเองนะครับผมครับวิธีการที่เราจะไปสมัครนะครับก็คือเราเข้าไปตรงนี้ครับ เข้าไปตรงการตั้งค่าครับผมนี่ฮะด้านล่างขวาครับเขียนว่าตั้งค่าสังเกตไหมครับจะมีโหมดข้างล่างหน้าแรกบัญชีประวัติบิลตั้งค่าครับกดเข้าไปตั้งค่าครับ พอกดตั้งค่าครับเพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่ามันจะพาเข้าสู่หน้าจอถัดมาครับซึ่งเป็นหน้าจอเกี่ยวกับการทำธุรกรรมครับหน้าจอการตั้งค่าเนี่ยจะเป็นการที่เราทำการเซตค่าต่างๆของแอปพลิเคชัน mymo นะครับของธนาคารออมสินนั่นเองนะครับซึ่งผมก็บอกว่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปสมัครพร้อมเพย์ใช่ไหมเราก็ไปที่โหมดพร้อมเพย์ครับ เนี่ยส่วนถ้าเป็นโหมดอื่นก็อันนั้นก็จะเป็นอีกคลิปถัดไปนะครับ อ่ะวันนี้มาพร้อมเพย์ก็กดพร้อมเพย์เข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามานะครับ สังเกตไหมครับเขาจะเข้าสู่หน้าจอ GSB พร้อมเพย์ครับรับง่ายโอนง่ายใช้จ่ายใช้ S อะไรเนี่ย GSB พร้อมเพย์ครับผมครับผมหลังจากนั้นครับสังเกตด้านล่างครับของแอปนะครับก็จะเขียนว่าลงทะเบียนนั่นเองครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีข้อความให้เราชวนอ่านนิดนึงฮะข้อดีของ GSB พร้อมเพย์คืออะไรบ้างครับเนี่ยสะดวกรับเงินจากหน่วยงานรัฐบาลง่ายโอนเงินโดยไม่ต้องจำเลขบัญชีปลอดภัยไม่ต้องพกพาเงินสดอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อดีนะฮะก็กดไปเลยลงทะเบียนครับพอกดลงทะเบียนปุ๊บก็จะขึ้นข้อกำหนดและเงื่อนไขขึ้นมาครับเพื่อนก็จะอ่านก็ได้ครับหรือไม่อ่านก็ได้ครับ เนี่ยก็เลื่อนลงไปครับยาวพอสมควรครับเฟ้ยเลยครับหลายหน้ากระดาษมาก ครับผมสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องติ๊กครับ ข้าพเจ้าอ่านและยอมรับในข้อกำหนดและเงื่อนไขในการให้บริการนั่นเองเราต้องติ๊กถ้างั้นเราไปต่อไม่ได้ครับพอเราติ๊กเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับ ตอนยังไม่ติ๊กก็จะเป็นสีเทา พอติ๊กปุ๊บเป็นสีชมพูครับ เราก็กดยอมรับครับ เมื่อกดยอมรับเสร็จปุ๊บแอปพลิเคชัน mymo นะครับในการสมัครพร้อมเพย์นะครับ ก็จะมีให้เราเลือก วิธีการในการที่จะผูกพร้อมเพย์นั่นเอง ก็จะมีอยู่ 2 แบบ ก็คือผ่านหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ อันนี้เป็นของผมนะครับ แล้วก็อันนี้ผ่านหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับ ซึ่งตรงนี้เข้ามาจากไหนเหรอ ตรงนี้มันเป็นเกิดจากว่าเราเนี่ยไปที่ธนาคารแล้วทำการเปิดแอปพลิเคชัน ของ mymo นะครับที่ธนาคารออมสิน ซึ่งก็จะต้องมีรายละเอียด ข้อมูลของเราใช่ไหมครับในการเปิดบัญชีว่างั้นเถอะ มันก็เลยมีขึ้นมาโดยอัตโนมัติครับ วันนี้ผมก็จะบอกว่าหมายเลขประชาชนนะครับ เราก็ติ๊กไปเลยครับ ตรงนี้ครับจะขึ้นถัดไปครับ ถ้าไม่ติ๊กจะเป็นสีเทานะครับ อันนี้ขึ้นถัดไปเราก็กดถัดไปเลยครับ พอกดถัดไปเสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่าเลือกบัญชีเพื่อผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนครับผม ก็จะมีหมายเลขบัญชีให้เราเลือกนะครับ อันนี้ผมมีหมายเลขบัญชีเดียวนะ ถ้าเพื่อนแต่ถ้าเผื่อเพื่อนมีอยู่5บัญชี10บัญชีมันจะขึ้นมาเรียงครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะเลือกผูกกับบัญชีอะไรว่างั้นเถอะ ผมมีบัญชีเดียวก็ขึ้นอันเดียวแหละ ผมก็กดเลือกครับ พอกดเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นถัดไปขึ้นมาครับ เราก็กดถัดไปครับ ตามขั้นตอนนะฮะ เรียบร้อยครับ สมัคร GSB พร้อมเพย์ครับ สมัครพร้อมเพย์สำเร็จ เสร็จแล้วครับ แค่นี้เอง เราก็เปิดใช้บริการพร้อมเพย์โดยผ่านแอปพลิเคชัน mymo ของธนาคารออมสินสำเร็จเรียบร้อยครับ ก็กดเสร็จสิ้นครับ ก็เป็นอันจบเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ เห็นไหมฮะ เขาแจ้งมากไงฮะ หมายเลขบัญชีนี้ครับ มีการผูกครับกับหมายเลขบัตรประชาชน ซึ่งเป็นของผมนั่นแหละฮะ เนี่ยผูก กับอันนี้ครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะอธิบายนิดนึงนะครับว่าการผูกนะครับ หมายเลขบัญชีนี้ผมได้ทำการผูกเพราะผมมีเลขบัญชีเดียวใช่ไหมแต่ถ้าเผื่อเพื่อนมีหมายเลขบัญชีอื่น เพื่อนๆก็ผูกอาจจะไม่อาจจะเลือกบัญชี แต่ว่าต้องเข้าใจข้อหนึ่งก่อนนะครับว่า1บัญชีพอผูกพร้อมเพย์ไปปุ๊บเนี่ยหากเราเลือกหมายเลขบัญชีนั้นผูกกับบัตรประชาชนแล้วนะครับ เราสามารถผูกพร้อมเพย์อื่นได้ไหมผูกได้แต่ห้ามใช้บัตรประชาชนจะใช้ไม่ได้นะครับ จะต้องผูกโดยใช้เบอร์โทรศัพท์ ถึงจะสามารถที่จะผูกกับบัญชีอื่นได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นเงื่อนไข เพราะว่าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ ว่าที่เขาทำนี้เพราะอะไรนะครับ ถ้าหากว่า ผมใช้บัตรประชาชน หมายเลขนี้ของผมใช่ไหม แล้วเราสามารถผูกได้หลายบัญชี ผมถามว่าเวลาที่เราบอกว่าเฮ้ยเพื่อนโอนตังผ่านพร้อมเพย์โดยใช้บัตรประชาชนของผมใช่ไหมมันจะเข้าบัญชีไหนล่ะครับคราวนี้มันก็ไม่ทราบใช่ไหมฮะฉะนั้นเขาจึงเป็นข้อกำหนดว่า1บัญชีต่อการผูก เอกสาร1ชิ้น ก็คืออันนี้บัตรประชาชน หมายเลขบัญชีนี้ผูกกับบัตรประชาชนอันนี้ ส่วนถ้าหากเพื่อนๆจะผูกบัญชีอื่นล่ะ ก็ต้องผูกโดยใช้ หมายเลขโทรศัพท์ ก็ต้องเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่บัตรประชาชนเพราะตอนนี้คือฟิกผูกกับบัญชีนี้แล้ว ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการ สมัครพร้อมเพย์นะครับ โดยผ่านแอปพลิเคชัน mymo ของธนาคารออมสินนะครับ ซึ่งข้อดีของการใช้พร้อมเพย์นะครับ ก็จะมีได้แก่ อันแรกนะครับ ก็คือไม่ต้องจำหมายเลขบัญชีครับสำหรับเวลาที่เราจะให้อีกบุคคลหนึ่งทำการโอนเงินเข้ามาในบัญชีของเรานะครับ เพราะว่าการผูกพร้อมเพย์เนี่ยก็คือพอเราอย่างเช่นของผมผูกกับบัตรประชาชนนะครับ ในตัวอย่างที่เห็นนะครับในคลิปนะครับผมพอผูกเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเงินก็จะเข้าบัญชีนั้นโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งก็เป็นข้อสะดวกอย่างหนึ่งคือไม่ต้องจำหมายเลขบัญชีอีกต่อไปนะครับผมเมื่อเราผูกพร้อมเพย์แล้วนะครับ ผมก็จะบอกเพื่อนๆอย่างหนึ่งนะครับ ข้อดีของการผูกพร้อมเพย์แล้วเนี่ยก็คือหากเราต้องการที่จะให้เพื่อนโอนเงินให้กับเรา เราก็สามารถสร้าง QR code ซึ่งเป็นพร้อมเพย์ของเรานะครับ โดยสามารถส่งไปทางไลน์แล้วก็ให้เพื่อนทำสแกน แล้วก็สามารถที่จะโอนเงินตามจำนวนที่เราบอกครับ เข้ามาได้โดยเข้าบัญชีนั้นโดยอัตโนมัติด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้คือข้อดีของการใช้พร้อมเพย์นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่สมัครมันก็ไม่มีครับให้ใช้นะครับ แล้วก็ข้อดีอีกประการนะครับของการใช้พร้อมเพย์นะครับ ก็คือว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการที่ ให้ความสะดวกสบายสำหรับคนที่โอนเงินนะครับ ให้กับเรานะครับ ก็คือว่าเราไม่ต้องจำเป็นจะต้องมีค่าธรรมเนียม ก็คือฟรีค่าธรรมเนียมในการโอนทุกกรณีครับ ทุกรายการว่างั้นเถอะ ก็จะสบายครับ ก็คือไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมนั่นเอง ซึ่งตามปกติถ้าหากว่าเราใช้บัตร ATM ใช่ไหมแล้วเราไปที่ตู้แล้วก็โอนเงินครับมันจะมีค่าธรรมเนียมหักกรณีต่างพื้นที่บ้างต่างธนาคารบ้างเนี้ยจะต้องเสียค่าธรรมเนียมตรงนั้น ซึ่งตรงนี้ก็คือสบายครับศูนย์ครับหรือฟรีนั่นเองนะครับผมครับผมก็การสมัครพร้อมเพย์นะครับ ก็สิ่งที่เราจะต้องทราบแล้วผมก็อยากจะเน้นย้ำอีกครั้งนะครับ ว่าการผูกพร้อมเพย์คือเราผูกได้ก็คือเอกสารบัตรประจำตัวประชาชน1ใบนะครับของตัวเองของผมเนี่ยผูกได้กับแค่1บัญชี ไม่สามารถไปผูกทีละ5 6 7 บัญชีครับซึ่งผมก็อธิบายไปแล้วนะครับว่าทำไม นะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสมัครพร้อมเพย์โดยผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า mymo ของธนาคารออมสินนะครับ หากคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ